สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอยู่กับ Talk with Pat ชวนคุยเรื่องเทรดพอดแคสต์ที่จะชวนคุณผู้ฟังทุกคนมาพูดคุยกันแบบเพื่อนคุยกับเพื่อน สำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนั้น เป็นเรื่องที่นักเทรดหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน หรือแม้กระทั่งเคยลองทำกันมาบ้างแล้ว นั่นก็คือคำว่า All in ค่ะ ส่วนตัวพัดเมื่อก่อนก็เคย All in บ่อยๆ ค่ะ ไม่มีสูตรลับตายตัว แต่ต้องมี สาม อย่างหลักๆ หนึ่ง ข้อมูลที่ชัดเจน ต้องวิเคราะห์กราฟจนมั่นใจว่ามันคือโอกาสไม่ใช่แค่ความรู้สึก สอง ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เราต้องรู้ว่าถ้าพลาดต้องเสียอะไรบ้าง ต้องชั่งน้ำหนักอย่างหนักเลยนะคะ แล้วก็จัดการใจให้ดีค่ะ สาม จังหวะที่ใช่ ตลาดต้องอยู่ในเทรนที่เอื้อด้วยนะคะ เช่น time frame ใหญ่ๆ การเคลื่อนที่ยังคงเป็นเทรนอยู่ การ all in ต้องใช้ทั้งสมองและสติ ถ้าเราใช้อารมณ์ all in เพราะ โฟโม แบบขาดสติ หรือกลัวตกรถด้วย บอกเลยว่าถ้าไปถูกทางเราก็ได้ยิ้มค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้น สุดท้ายบาดเจ็บสาหัส การมีแผนที่ชัดเจนบริหารความเสี่ยงตามระบบ ย่อมทำให้เราเติบโตอย่างยั่งยืนมากกว่า อย่าให้อารมณ์ความโลภครอบงำให้เราเจ็บโดยไม่จำเป็น ก่อนที่เราจะไปลุยเรื่องนี้กันให้ลึกซึ้ง พัดอยากจะชวนมาเคลียร์ความหมายคำว่า all in ที่ถูกต้องกันก่อน เพราะบ่อยครั้งที่เราได้ยินจากบางคน โดยเฉพาะเวลาพูดถึงการเอาเงินกำไรที่ได้มาจากการเทรดแบบหมดหน้าตัก ถ้าเสียก็คือพอร์ตพังไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพูดถึงกัน มันไม่ใช่ all in ที่แท้จริงหรอกนะคะ แต่มันคือ risk capital หรือก็คือเงินที่เรายอมรับได้ ถ้าเกิดว่ามันเสียหายไปทั้งหมดนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ลองนึกภาพว่าเรามีเงินลงทุนอยู่ในพอร์ตทั้งหมด หนึ่งล้านบาท แล้วระบบเทรดที่เราใช้อยู่เนี่ย มันค่อนข้างมีความเสี่ยงต่ำ หรือที่เราจะเรียกว่า Closed System ในบทความนี้นะคะ สามารถสร้างกระแสเงินสดให้เราได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือก็คือ สามหมื่น บาทจากเงินล้านของเรา ทีนี้จากเงิน สามหมื่น บาทเนี้ยค่ะ เราอาจจะแบ่งเก็บไว้ก่อน หนึ่งหมื่น แล้วเอา สองหมื่น ที่เหลือเนี้ยไปลองเทรดในพอร์ตเล็กๆอีกพอร์ตหนึ่ง โดยที่เราตั้ง stop loss เอาไว้อย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่ไม่ให้มันบานปลาย ถ้าเกิดว่าพอร์ตเล็กๆเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดจนถึงขั้นเจ๊ง เราก็แค่เสียเงินแค่ สองหมื่น บาทที่เราตั้งใจเอาไว้เสี่ยงเท่านั้นเอง นี่แหละค่ะคือความหมายของ Risk Capital มันไม่ใช่การเอาเงินทั้งหมดที่มีในพอร์ตไปเสี่ยงโชคแบบไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วทำไมบางทีเรายังได้ยินคนพูดถึง All in กันอยู่ล่ะคะ พัดว่าเหตุผลมันง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าคำนี้มันดึงดูดความสนใจของคนทั่วไปได้ง่าย หรือที่เราชอบเรียกกันว่าเม่านั่นแหละค่ะ แล้วมันก็เป็นเหมือนกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการทำคลิปให้คนเข้ามาดูเยอะๆ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อของ Clickbait นั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจแล้วยังวนเวียนกับการเทรดแบบหมดหน้าตักจนพอร์ตพังอยู่เรื่อยๆ พัดก็หวังว่าวันนี้เราจะได้เบิกเนตรกันแล้วนะคะ แล้วหลังจากนี้ไปก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางในเส้นทางเดิมๆ ที่มันจะนำเราไปสู่ความเสียหายกันค่ะ เอาละทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะเอา Risk Capital เนี้ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงบ้าง พัดมีไอเดียดีๆมานำเสนอ สาม แบบหลักๆค่ะ หนึ่ง การทำระบบ Beta to Alpha แบบแรกคือการที่เราเอากระแสเงินสดที่ได้จากระบบที่มันเสี่ยงต่ำหรือ Beta เนี่ยไปลองลงทุนในกลยุทธ์ที่มันมีความเสี่ยงที่สูงขึ้น เพื่อที่เราจะหวังได้ผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นตามมา หรือที่เขาเรียกว่า Alpha นั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเอาเงิน สองหมื่น บาทที่เราแบ่งไว้มาลอง Day Trade หรือ Scalping ดู บางคนอาจเอาเงินส่วนนี้ไปลองสอบกองทุน เพื่อที่จะได้มีพอร์ตที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็แบ่งกำไรกันไป สมมุติว่าเราใช้เงิน สองหมื่น บาท แล้วเราสามารถทำกำไรกลับมาได้อีก สองหมื่น บาท หลายคนอาจจะเฮ้ นี่มันกำไรตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่เราลงทุนไปเลยนะซึ่งกูรูบางท่านก็ชอบเอาตัวเลขตรงนี้นะคะ มาโชว์เพื่อดึงดูดนักลงทุน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ไอ้กำไร สองหมื่น บาทตรงนี้ค่ะ มันคิดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตหลักล้านของเราเองนะคะ ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือพอร์ตของเราก็ยังคงสบายๆมีเงินเหลืออีกตั้งเยอะ ไม่ต้องเอาเงินก้อนใหญ่ของเราไปเสี่ยง แต่เราใช้เงินที่ได้มาจากตลาดแบบไม่ต้องเหนื่อยมากนักไปลองต่อยอดเผื่อจะได้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย ดังนั้นคำที่ว่าใช้เงินน้อยเพื่อแลกเงินมาก มันก็เลยเป็นเรื่องราวของการเอา Risk Capital ไปลองหา Alpha เพื่อกำไรพิเศษจากตลาดนั่นเองค่ะ แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะคะ วิธีนี้มันอาจจะต้องใช้ทักษะแล้วก็ประสบการณ์ และความเข้าใจในระบบเทรดอื่นๆอีกเยอะ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับนักเทรดที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเท่าไหร่นะคะ สอง การทำระบบ Beta to Beta แบบที่สอง คือการที่เราเอากระแสเงินสดจากระบบเสี่ยงต่ำไปวางไว้ในระบบที่มันมีความเสี่ยงต่ำเหมือนกันแบบต่อเนื่อง เพื่อที่เราจะสร้างเครื่องจักรผลิตเงินที่มันแข็งแรงขึ้นไปอีก ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเปิดระบบกริดเพิ่มเติม ขยายระบบ rebalance หรือกระจายความเสี่ยงไปยังกลยุทธ์ที่ไม่เสี่ยงสูงเท่ากับแบบแรก เช่น Swing Trade Momentum Breakout หรือแม้แต่การลงทุนระยะยาวแบบ ดี ซี เอ ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวพัดเองก็มีพอร์ตหนึ่งที่เอาเงินที่ได้นะคะจากระบบเทรดหลักเนี่ยไปซื้อ แอล ที เอฟ ที่มันอิงกับดัชนีต่างๆ ซึ่งพัดก็ถือว่าเป็นเงินฟรีที่เราได้จากระบบหลัก โดยที่เราไม่ต้องเอาเงินส่วนอื่นมาลงทุนเพิ่ม ส่วนนี้ก็สบายใจสุดๆเลยค่ะ สาม การทำระบบ Beta to Cash มาถึงแบบสุดท้ายกันแล้วนะคะ แบบนี้คือการที่เราเอากระแสเงินสดที่ได้มาจากระบบเสี่ยงต่ำไปพักไว้ในสินทรัพย์ที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายๆ หรือกลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงต่ำมากๆ เหมือนกับการลงทุนแบบไม่เสี่ยงเลย เช่น การซื้อพันธบัตร หุ้นกู้ กองทุนรวมตราสารหนี้ หรือกลยุทธ์อื่นๆ อย่างเช่น Cash and Carry หรือ เอฟ อาร์ ดี Arbitrage วิธีนี้จุดประสงค์หลักๆเลยก็คือการลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตของเรา เพราะเราเอาเงินที่ได้มาไปพักไว้ในที่ที่มันปลอดภัยมากๆ หรือถ้าใครอยากจะลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุด ก็อาจจะถอนเงินสดออกมาเลยก็ได้ค่ะ สรุปง่ายๆ คุณผู้ฟังฟังกันมาถึงตรงนี้แล้ว พัดว่าเราน่าจะเห็นภาพกันชัดเจนแล้วนะคะว่านักเทรดมืออาชีพจริงๆ เขาไม่มีใครบ้าจี้เอาเงินทั้งพอร์ตไป all in เพื่อหวังรวยทางลัดแน่นอน แต่สิ่งที่เขาทำกันคือการใช้สิ่งที่เรียกว่า risk capital ผ่านหลากหลายวิธีเพื่อเอาเงินกำไรที่ได้มาต่อยอด สร้างผลตอบแทนให้ได้มากที่สุด แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ความเสี่ยงที่เรารับได้นั่นเอง นักเทรดเก่งๆ เขาไม่ได้ทำสิ่งที่เรียกว่า high risk high return นะคะ แต่เขาใช้กลยุทธ์ limit risk optimal return มากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราเสี่ยงมากเกินไป หวังผลตอบแทนสูงๆ มันก็มีโอกาสที่วันหนึ่งเราจะ ไม่ได้โชคดีหรือเจอกับวันที่เราเสียเงินหมดตัวได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราจำกัดความเสี่ยงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะเดียวกันก็ยังหวังผลตอบแทนที่ดีที่สุด แบบนี้แหละค่ะที่จะพาเราไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืนในระยะยาว ช่วงเก็บความรู้ กราฟพักตัวหรือ sideway จำเป็นต้องออกข้างอย่างเดียวหรือไม่ โดยปกติที่เราเข้าใจกันนั้น กราฟ sideway มักจะออกด้านข้างตามชื่อ sideway หรือเกิดการสลับสีของแท่งเทียนก็ได้ แต่ก็มักออกข้างอยู่ดี ทฤษฎี Elliott Wave กราฟ sideway มี สอง ประเภท คือ Standard Correction ก็จะมีพวก Zigzag Flat หรือ Triangle และ Non-Standard Correction Large X Wave โดยรูปแบบที่ออกข้าง ส่วนมากมักจะเป็นพวก C Failure หรือ C สั้นๆ หรือ Triangle แบบ Horizontal และ Large X Wave ที่ Correction ตัวที่ สอง นั้นมีขา C เป็น Failure หรือ Triangle แบบ Horizontal ที่นักเทรดส่วนใหญ่มักเข้าใจว่ารูปแบบนี้คือ Sideway ซึ่งก็ถูกค่ะ แต่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะรูปแบบ sideway ยังมีอีกหลายรูปแบบที่แม้จะมีทิศทางชัดเจน แต่ก็ยังคงสถานะ sideway อยู่ สรุปคือกราฟ sideway ไม่จำเป็นต้องออกข้างเสมอไปค่ะ เพราะกราฟ sideway ก็สามารถเคลื่อนที่แบบมีทิศทางได้ด้วย ทั้งหมดนี้อยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตองค์ประกอบต่างๆ ที่เกิดขึ้นและใช้เป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์นะคะ คาดการณ์การเคลื่อนที่ของกราฟ อย่าใช้แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะไม่มีวิธีการใดใช้ได้กับทุกสถานการณ์ แต่เราควรเลือกวิธีการให้เหมาะกับสถานการณ์มากกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลความรู้จากเพจ Facebook สี่สหายเทรดเดอร์ด้วยนะคะ
ผมเพิ่งเริ่มเทรด แล้วรู้สึกกดดันมาก กลัวพอร์ตไม่ถึงเป้า ทำยังไงดีครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าในช่วงเริ่มต้นของการเทรดเราอาจจะรู้สึกกดดันแล้วก็กังวลเกี่ยวกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ ลองปรับมุมมองดูนะคะ เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆก่อนก็ได้ แล้วก็โฟกัสไปที่การเรียนรู้การพัฒนาทักษะมากกว่าผลลัพธ์ในระยะสั้น เช่น ตั้งเป้าหมายว่าฝึกอ่านกราฟให้แม่นขึ้น หรือจะฝึกวินัยในการเทรดให้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าพอร์ตของเรานะคะ จะยังไม่ถึงหลักล้านในเร็ววัน แต่ทักษะและความรู้ที่เราสั่งสมมานะคะ จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนค่ะ
พี่สงสัยว่านักเทรดที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว เขามีวิธีการรักษาแรงจูงใจในการเทรดยังไงบ้าง หลังจากที่อาจจะเคยไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่ตั้งไว้แล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะสำหรับนักเทรดที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว สิ่งสำคัญคือการมี why ที่แข็งแกร่งค่ะทำไมเราถึงอยากเทรด แรงจูงใจนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นอิสรภาพในการใช้ชีวิต ความท้าทายที่อยากเอาชนะตลาด หรือความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เมื่อเรามี why ที่ชัดเจน มันจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการเรียนรู้ การปรับตัวอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้การตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆ การหาความรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการมี mindset ที่ยืดหยุ่นพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยรักษาแรงจูงใจระยะยาวได้ค่ะ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การรู้จักสมดุลชีวิต ไม่ให้การเทรดกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตค่ะ หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากเรื่องที่เราคุยกัน แล้วก็สามารถเอาแนวคิดเรื่อง Risk Capital ไปลองปรับใช้กับการเทรดการลงทุนของตัวเองได้นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้ว ไว้เจอกันใน อี พี หน้า พัชจะหาเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการเทรดมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ